ดูเขาเทว่ยวไม่ไหวหป่ะยอ let's go แฟนแรกอยาตกพับมาอะไรไอประตูไอประตูเชียี่หรอ <c oughs> โอ้ย

กูจะไม่มึงเล่นขาดเอาไปเลยไปให้มึงเลยเอ๊ะอุยโอ้ยกันข้างว่ะ อืมปิ uh, 1. 1> ๊ปต๊ันปาดปันปันตินเหรียญนะโอ้ยโอ้ยอย่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราก่อนเราบินเราก่อน ครับก่อนแล้วกนเอาไหมนี่ไงนี่ขันนี้นนนไม่พอรไม่พอว่ะ อเล่นอะไรก่อนเดียเล่นต่อการแล้วกันมาเล่นที่เบิรมก่อนเลยทำไงตปไปตีไปไป โดนตีอ่ะยิงฮาโอ้ยอูยอ้ยโดนยิงไอ,อ้ไม่ต้องเล่นไอ้ปัน่นต่อเนื่องไปไม่ไม่เล่นไม่เล่นครับ หมดนะตะกิ้ไฟหมดด้วยจริงเอ้าไม่โดนละวินมันตื่นมาแล้วมันเรียกเอาตู้มาตอนแล้วโอ้ยโต้ดิครับรออะไรไม่จับใครจับโรบินอีกอย่านี้เหรอฮะ Mình sẽ lên đây, đi <laughs> <Để không hợp. cười> <là> <laughs>

that's a lie. Ah, wait. Oh, my little oh, a cast, or maybe I'll take it off. No risk, high reward. Show me what you can do.

เว็แบ,บแรกสี่ใสขึ้นไวโอถามใจได้ไหวรอเปล่ามาเห <c oughs> มือนอีกแล้วเบื่อขี้นำจริง มันเลี้ยึ้นหรอแล้ววะเออมาท่องพึ่งพลังปั่นหน่อยทัง ăn đi ăn ăn cái anh hay ăn bị tai bay tung tung chạy đau thêm mà chạy mồm nồi chạy một nồi Ok đi qua หนสองอีกปกติเลยนะสองเติมไปแล้วว่าโอ้ยโดนไฟโดยที่อือเอามาไปตีปกติแลัน หนึ่งสองนี่ o r เห็นไหมอ๋อเหมุอนชาร์ด้วยโอ้ยมันชาร์จแล้วเอาเลยอัน Oh, That's all you got. You won't get away. I have something for you. Some value Stay in step. Let's improvise. Oh, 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 oh. The Mood is set. Let the show begin. never conceals <coughs> desire to control the heavens, and huh? I'm no exception. Thank you. oh my เอาไม้หมดขอบคุณมคณมากโอ้โหแล้วมันจินตภาพตรงกลางก่อนได้ตรงกลางหนึ่งสองดึ๊กดามเมจเดอดไอ้เบสที่เรียม,มังทำดามเมจอยู่่ะ <c oughs> ไม่แน่

้ <S <S าสิบเปอร์เซ็นต์ปั๊บไอ้หนุ่นไอ้เตือนมาบ้องมาหนุ่นอีกแต่อย่าตื่นไม่ต้องตื่นแต่ก็ต้องฟ้าละ ไม่เต็มอีเดียวของแต้มจะตีก็ไม่ได้เออไม่สลับนี่หว่ไจะไม่สลับ เลกชันตัวเองด้วยเลกชั่นอ้เอ้าอะไรเสริมหลับช่องไม่ได้้อนติดได้

ไม่แตกมันตื่นแล้วไม่ตื่นพระตามันจะมาล,ลดลดดาเมจได้กันหยอก <c oughs> โอ้ยังแรงไอค์มันเลกชันให้เหรอขอมา It's further. Oh, look at It won't be I ah. okay, don't right, right. Stay in step. Let's improvise. In the mood for another feeding? มันจะถ่านป่าวเนี่ยต้งมาแล้วไงเดช,ชันทัมม้ทงทีเดชันท,ทมันจะอาป่า <c oughs> โอ๊ยหักแป้มกูอีก คุณมากเอามาหมุนกันนะไปปันมิสายไปเดี๋ยวปลอยรอด อันนี้รอดรอดวะโอ้ยเหงื่อตกเลยอ่ะชั้นติดสองอ่ะแต่ชิบิถเหงื่อตกว่ะชิบิยังไม่ผ่านนะแต่ผ่านติดสองแล้วโอเคโอ้ยถืว่าเฉียดเล่าินอายุสี่ตำตรีสามพันโทไล์เคืร์นจิตกรรมเรดเดียบี a อ t แท k กล้วนมีความเร็วดูอยากทับร้อยสิบแต่ว่ามัน,มนไม่เคยสมส่วนเท่าไหร่เลยยังไม่ทำไวซี่ออกพิเลตเจอร้อยแน่นอนเดือนสิบหกเพอัพเต็มแล้วแต่ดีลิอิงชันเก่าอยู่ เอลอไม่มีเอาเวนสปีดย่างน้อยไปก็แบบใช้แบบตามมีตามเกิด่ะไอคนตัดสี่แล้วเบสเก้าก้าเก้าติเดฟต้องหาสปีดเพิ่มอะไม่ได้ติดเลยที่เหลือนี่เดฟเลวก็เดฟเอลอดไม่มีปาร์ดร้อสิบแปดเร็วสุดล้วไันอวิเตอร์ อย่างก้า้าอยู่แอ้ก็เส้ดเดิมอย่าลดสปีดเราบินร้อยี่สิบอะแต่มันมันยังไม่ไม่ดีเท่าไหรอ่อผมยังไม่ได้หาด้วยแหละเอเลอนไม่มียี่มีกดร้อยสามสิบสเตแต,แ,ตแบบบารายขี้เลนไม่ค่อยสวยอะแต่ก็เล่นพอเล่นได้ใช้ไลคโนโคนี้อยู่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นไล์โคนขอยี่มิเกรอร์เพิ่งได้าเพิ่งดุดมาแล้วก็ก้ายังไม่ได้สิบ ลิลิกก็ลิลิกเหมือนเดิมอะ <c oughs> แบบ่ะใชา้แบบเออใช้นี่แหละเอเดรลอเอเดรลนหนึ่งนะลูกเบิกประสาน213ไอโค่ a ม่เรียดเดื i พสกเลสสิบเอ็ดสิบเอ็ดิล ไปเดฟกันเล่นได้โอเคกว่าแต่ผมมีเดฟอ่ะเอาท่านเนี่เยลอนโฮเหมยร้อยห้าสิบรายลางร้อยเก้ามอชิสคอสอเพอัพเต็มหมดแล้วตัเ,เวนตีปกติียังมั้นะครับเป็นทำลายลา้างซึ่งก็ใส่ใส่ไปเีสปีดเดและใส่สิธาลีด้วยไม่ต้องโวยไว้ผมวไม่เป็นไรเล่นได้แหละ ของก็ตามนี่แหละสรดใช้หรื่อต่อเกินสิเบอเอ็ดหรอต้องใช้ต้องรอไฟปฟปลายมาแล้วมั้งมันมีเวลาอยอะมันสี่สิสองวันใหญ่าย,ยาวใจ่ก็รีรันทันอยู่แล้วโอเคอเฮ้ย <c oughs> จะผ่านสิเบเอ็ดยังไงดีอะ่ะจะต่อจะผ่านแล้วนะ